เมื่อมีคนถามว่าเป็นครีเอเตอร์เป็นยากไหม ทำยากไหม บอกกับทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะคะ การเป็นครีเอเตอร์ไม่ยากไม่ง่าย ถ้าเรามีใจ ลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าเรามีใจกับสิ่งไหน เราก็จะรู้จักทุ่มเทเพื่อสิ่งสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้มันเต็มที่โฟกัสให้เต็มกำลัง แล้วเราก็จะทำให้มันดีที่สุด เวลาที่เรามีใจอะเราจะเอาแรงกายแรงใจ เอาความคิด เอาจินตนาการ เอาความคิดสร้างสรรค์ เอาสิ่งใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆ นี่นะคะคือสิ่งที่เรามีใจให้กับแต่ละองค์กร เวลาที่เรามีใจอะเราจะมีความสุขไปด้วยนะคะ ทำที่ตัวเองถนัด ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ วันนี้คลิปนี้ไม่ปัง คลิปนั้นไม่ปัง คลิปโน้นไม่ปัง แต่อาจจะมีสักหนึ่งคลิปที่มันอาจจะเป็นไวรัลและดังเพียงชั่วข้ามคืนก็ได้ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าระบบจะดันเราตอนไหน ที่สำคัญที่สุดเราต้องรู้จักผลักดันตัวเองให้เข้าไปอยู่ในระบบ หมั่นศึกษาเรียนรู้ขยันทำคอนเทนต์ และมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก บวกบวกบวก ให้กำลังใจให้แรงผลักดัน ให้กำลังใจครีเอเตอร์ด้วยกัน เพราะว่าทุกองค์กรย่อมมีคนขององค์กรองค์กรนั้น เราจะขาดเพื่อนร่วมงาน ขาดกำลังใจไปไม่ได้เลย บางครั้งเราเห็นคนที่เขาเพิ่งเข้ามาทำ หรือคนที่ทำไปแล้วท้อ เราต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ทำให้องค์กรองค์กรเนี้ยแข็งแรงแข็งแกร่ง ฝ่าฟันวิกฤต ฝ่าฟันโอกาสดีๆไปด้วยกัน เพื่อคว้าเงินในอากาศ เพื่อคว้าเส้นชัยของเรา และตัวใหม่ล่าสุดนะคะ การสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ย มันเน้นเนื้อหา และที่สำคัญมันจะดันคลิปยาวได้ดีที่สุด ดังนั้นอยากให้ทุกคนออกมาขยันสร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ เราจะเติบโตไปด้วยกัน จับมือกันไว้ และมันไม่ง่ายและมันไม่ยาก ถ้าหากคุณมีใจสักอย่าง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ข้าวปุ้นเชื่อมั่น เชื่อถือ เชื่อใจ ในสิ่งสิ่งนั้นว่าเราจะทำได้ค่ะ เมื่อหนึ่งคนทำได้ ทุกคนทำได้ ชีวิตเราไปตามสิ่งที่เราคิดแน่นอน ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ